สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ไปจะพามาทำปุ๋ยน้ำจากเปลือกไข่นะคะ โดยเปลือกไข่ที่เราได้จากก้นครัวของเรานะคะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยมีธาตุอาหารมากมายนะคะ ในตัวเปลือกไข่จะมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส และก็ไนโตรเจน จะเร่งการออกดอกออกผลให้พืชนั้นได้เร็วขึ้นนะคะขวดเปล่านะคะที่เหลือใช้ในครัวเรือนตัวเปลือกไข่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ 0.5 ลิตรนะคะ วิธีการทำ 1. นำไข่ไปตากแห้ง 5-6 ฟอง แล้วนำมาบดหรือตำให้ละเอียดนะคะ 2. กรอกไข่ลงไปในขวดเปล่า 3. นำน้ำเปล่าเทลงไป 0.5 ลิตร แล้วปิดฝาให้แน่น นำไปไว้ในที่ร่ม 5-6 วัน ลักษณะน้ำไข่จะมีสีขาวขุ่น วิธีการนำไปใช้นะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ 1 ต่อ 1 ส่วนนะคะนำไปรดพืชผักในเวลาตอนเช้า จะทำให้พืชผักเจริญงอกงาม เป็นวิธีง่ายๆ เพื่อนๆลองทำใช้ดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย